รายงานผลการปฏิบัติงาน นางสาวหรรษา ดาศรี ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงหนองตาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน นักเรียนจำนวน 58 คน อายุราชการ 24 ปี วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอก ภาษาไทย ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านม่วงหนองตาด มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ซึ่งโรงเรียนได้ร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา บริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งเสริมสนับสนุนครูให้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี กระตุ้น ส่งเสริม มอบหมายให้ครูและบุคลากรดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีตามที่กำหนดไว้ ซึ่งเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและองค์กร ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง 3. ด้านการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อภาคเรียน โรงเรียนร่วมกับคณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ร่วมพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ประสานความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลคำผง เพื่อมาจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้เรียน และประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำผง มาให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนนารายณ์ สอนเรื่องยาเสพติด และประสานพระประสงค์ วุฒิธรรมโม มาสอนธรรมศึกษาในโรงเรียนทุกวันศุกร์ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองด้วยการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาผู้บริหารในระดับเครือข่ายทั้งตำบล อำเภอ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เพื่อปรึกษาหารือ รับมอบนโยบายลงสู่การปฏิบัติ และศึกษาค้นคว้าอบรมออนไลน์จากเพจออนไลน์ต่างๆ เพื่อนำมาปรับใช้ในการบริหารและพัฒนาการศึกษา อีกทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนาตนเองด้วยการอบรมด้วยวิธีที่หลากหลาย เพื่อนำความรู้ประสบการณ์มาพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ผลงานการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้รับเกียรติบัตร ครูผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง เป็นตัวแทนของเครือข่ายโรงเรียนโนนนารายณ์ 1 ได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 จำนวน 5 รายการ คือ อัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โครงงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ การแปรรูปอาหาร การทำน้ำพริกเครื่องเคียง และการแข่งขันมายากล นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากการแข่งขันมายากลในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 ระดับประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับดีเยี่ยม จากการประเมินแบบตรวจเยี่ยม ผ่านทางระบบวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือ สมศ. เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย